งอุ้ยดูค่ะพี่บ๊อบจะมาด่าอีกไหมเนี่ย
อืม
สัมภาษณ์พี่บ๊อบเป็นยังไงพี่บ๊อบสเก็ตบอร์ดรอบนี้จะรอดไหมโอ้ย
เวลาค่ะ อ่าจังหวะนี้เอา
เป็นยังไงรอบนี้รอดไหม
จังหวะเดิน
บ่รอดวะเจ้าของสเก็ตบอกว่ารอบนี้น่าจะไม่น่าจะรอดค่ะแม่แม่อะ
จังหวะค่ะ นี่นี่ จังหวะนี่คืนนี่
ฮึบ อึบนี
ไปเลยเออเดิ่นไปเลยเออจังหวะเนี้ยจังหวะเนี้ยเอาขึ้นเร็ว
โอ้ยโอ้ยดูออนพ่ออยากเล่น
ขึ้น ขึ้นไป
ค่ะเหยียบเหยียบด้านไหนเออฮึบฮึบ
ไป บู นี่นี่
โอ
นี่อะไรเว้ยอ๋อ
้ยดู
นี่
<coughs> พังไปแล้วรอบหนึ่งพ่อจ๋าอันหนึ่งอ่ะ
สอนบ่จำ
ดูแม่แม่ดูโอ้โอ้ โอ
บ่ต้อ้งบ่ต้องบ่ได้ผล
ย ดูดูค่ะแม่แม่โอ้ยดูออนพ่อจ๋า
บ่ต้อง บ่ต้องเลย
ร้องไห้แล้วทีนี้พ่อจ๋าเอาไปเก็บ
อืม ไม่ต้องมาลอง
สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่
นี่อะไรแนวนี้
เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ
เขาให้เล่นแนวนั้น
อาโชว์หน่อยพ่อจ๋าได้อะไรวันนี้
นี่ดิ นี่ดิ
ดูพ่อจ๋าจะสอนเล่นนะ
เล่นเป็นบ่
มาเร็ว
ไป เดี๋ยวไป เออไป ไป อุ้ย
<laughs>
อุ้ยบุยบุยนี่ นู่นนี่นี่
อ่ะ ดูค่ะแม่แม่เล่นเป็นด้วยเอา
นี่ บุย
เอา
บุยบุย
เอา
เอาไป บุญมา
โอ้ย
โอ้ยโอ้สิพลิกสิพลิก
มีเด็กกระโดดโอ้ยดูขาอ่ะเหยียบเร็ว เดี๋ยวพ่อจ๋าจะเล่นให้ดูมาเร็ว
เอา เอา
ดูค่ะแม่แม่ดู
เอา
นี่ ดูดูดู
อุ้ย เดี๋ยวไปเลย
โอ้ยมีกระดกด้วย มีกระดกด้วยค่ะเหยียบ เหยียบด้านไหน เออ ฮึบ ฮึบ
นี่นี่ นี่หนูเก่งจังเลยตบมือ้
เย เก่งอุ้ยดูค่ะ พี่บ๊อบจะมาด่าอีกไหมเนี่ย
อืม
ฮะ หักไปอันนึงแล้วนะคะแม่แม่รอบที่แล้ว อ่ะ รอบนี้เอามาอีกพ่อจ๋าอุ้ยอุ้ยรู้สึกว่าจะสนใจสเก็ตบอร์ดมากค่ะ โอ้ยจะสองขาเลย โอ้
เดี๋ยวมันค่ะเดี๋ยวมันค่ะ
พ่อจ๋า พ่อจ๋าเร็วๆ โอ้ย
ดูจ๋า เอาไปเร็ว
ฮึบ ฮึบ
โอ้ย โอ้ย
โอ้
เราก็ใส่ขาหลังแล้วก็พลิกอย่างนี้นี่ โอ้ยไม่ได้นะแล้วหนูทำอย่างนี้
โอ้ ย
เล่นอย่างนี้ไม่ได้เลยนะเล่นอย่างนี้ไม่ได้ไม่ให้เล่นแล้ว ไม่ให้เล่นแล้วไม่ให้เล่นแล้วค่ะไม่ให้เล่นแล้วค่ะ
ใส่เว้ย
ไม่ให้เล่นแล้วค่ะไม่ให้เล่นแล้ว
โอ้ยพ่อจ๋าหนูอยากเล
ไม่ให้เล่นค่ะไม่ให้เล่นค่ะหนูเล่นนี้ไม่ให้เล่นค่ะ
่น โอ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ไม่ได้เลยค่ะ
้ยดู โอ้ย ดูอ้อนพ่อจ๋าค่ะโอ้
ค่ะ
หัวใจแตกสลาย
ไม่เลยค่ะ โอ้ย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 
โอ้ย อยากเล่นค่ะแม่แม่ดูอ้อนพ่อดู
ถ่ายรูปขึ้นมานี้ไว้
ดู โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูออนพ่ออยากเล่น
เอาขึ้นเร็ว ขึ้น ขึ้นไป ขึ้นไปเร็ว
ฮึบฮึบฮึบ
บู
ฮึบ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  อ่ะอ่ะลองเอาขาหลังเข็นสิ
เอาเอา เอาแต่เอาเอาเอาตา
โอ้ยดูขาอ่อนเอาโอ้ พ่อจ๋าหนูอยากเล
ผ่มว่าให้เล่นเด้อเป็นเฮ็ดแนวนี้
น พ่อจ๋าหนูอยากเล่นดู
ไม่ได้ บอบอ
โอ้ ดูเศร้าแล้วอะเศร้าแล้ว
ไม่เล่น อืม
หัวใจแตกสลาย
ไม่เล่นนี่ไม่เล่นนี่ ไม่เล่นเลยนี่เอาไว้นี่เอาขาเอาเหยียบเลย
ก็อยากเล่น
เอาไปเร็วไปไปเร็ว เออไป
ฮึบ
ไป
ฮึบ
เออไป
ฮึบ
ไป
ฮึบ
ไป ไปเร็ว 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 เย
เก้่งโอ้ยไปใหม่ไปใหม่
โอ้ยเลย
เริ่มเก่งแล้วค่ะเริ่มเก่งแล้วอ่ะอ่ะวางวางดีๆก่อนพ่อจ๋าหนูพร้อมละ
เอาไปเร็วเอา
เร็วเร็วเร็ว
เอา
เอา
ดูนี่ไม่เล่นอะไรไม่ได้เลย
เตะเอาเลยรอบนี้เอาใหม่เอาใหม่ มันจะเฮ็ดท่า
จังหวะนี่นี่จังหวะขาเนี่ยเนี่ยจังหวะขาเนี่ยเนี่ย
เอาอีก โอ้
อืม
จังหวะขายังไงพ่อจ๋า
ไม่ได้เลยถ้าจะ ถ้าจะขาเล่นสูงๆนี้ไม่ได้
ไหนพ่อจ๋าบอกจังหวะขายังไงข้างหลังให้ดูสิ
เนี่ยจังหวะขาเนี่ย ดูจังหวะขา อู้ เดี๋ยวก่อนค่ะ
จังหวะขา
เดี๋ยว
ก็พ่อจ๋าบอกว่าจังหวะขา
เอาเนี่ยจังหวะเอาขึ้นมา มาเร็วมา มานี่นี่
เร็วเร็วเร็วพร้อมแล้ว
เอา
ฮึบ
โอ้ยมาเนี่ย
เดี๋ยวตั้งใจตั้งใจรอบสุดท้ายแล้วอะ
มา
จังหวะยังไงพ่อจ๋าบอก
มาเนี่ยเอา เอาเร็วเอา เอา เอา
ยังเลย
เอาโอ้
ฮึบ พ่อจ๋าบอกว่าจังหวะขา
เออไปไป
ฮึบ
ไปไป
ฮึบ
ไปเออไป ไปจังหวะนี้เออจังหวะนี้เออจังหวะนี้เออไป จังหวะไปเลยเออจังหวะไปเลยเอา จังหวะนี้ก็เดินไปเลย ก็บอกเลยดิบอกจังหวะบางหันนี่จังหวะบางหัน
มาทางนี้เลยเอาใส่ทางนี้เลย
ใส่จังหวะขาเนี่ยขาเนี่ยใส่จังหวะเนี่ยไหน จังหวะขาเนี่ยไหนขา
ได้จังหวะเดี๋ยวได้ได้
นี่เวลาเอาขาบ้างจังหวะเนี่ยไหนขาเนี่ย อ่ะ จังหวะขานี่ขานี่ ฮะ จังหวะขาน่ะเอาไหม เอา เออไป
เอสยิงนะเธอโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออ เออ เออ
โอ
นี่อะไรเว้ย
้ยดูค่ะโอ้เอาหน้า
เอา โอ้ก็เลยตั้งนั่น
เอาหน้าไถไปเลยรอบนี้อะ
บุย
สูตรใหม่
สูใด
เอาหน้านี่เข็นเอา
นี่เอาใส่ขาแล้วก็เหยียบไปเลยนี่ อืมใส่ขานี่ก็เหยียบไปเลยนี่
เออดูดูดู
อืมเอาเหยียบเอาเหยียบ โอ้ย เย้ โอ้
ดูค่ะดู
เอา ตัว ดูแล้วเอา
พ่อจ๋าจับให้หนูก่อนสิจับให้หนูก่อน
เย้ โอ้
<laughs> พังมือนี่แหละพังมือนี่แหละ
เย้ เย้เย้เย้ เย้รู้จักเดี๋ยวนี้เย้
ดูค่ะ
เย้
ฮึบ
บัตเตอร์เย้ไอ้เก่งจริงๆเลยนี่เขาจะพลิกด้วยเห็นไหม
ฮึบ <laughs>
อันนี้ก่อนค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะ เอาไปเลยค่ะไป เอา นี่ นี่ นี่จังหวะนี้เลยเนี่ยนี่นี่ก็พลิกให้ด้วยเนี่ยนี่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 จังหวะนี้นี่เนี่ยเนี่ยเออจังหวะนี้เลยเนี่ยเนี่ยเออจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้ที่บอกที่สอนไว้น่ะ โอ้ย จังหวะสอนสอนอ่ะเขาสอนยังไงบอกว่าให้พลิกเท่านั้นไม่พลิกก็ได้
กำลังสนุกเลย สัมภาษณ์พี่บ๊อบเป็นยังไงพี่บ๊อบสเก็ตบอร์ดรอบนี้จะรอดไหม
อ่าจังหวะนี้เอา
<laughs> เป็นยังไงรอบนี้รอดไหม
จังหวะเดิน
บ่รอดวะเจ้าของสเก็ตบอกว่ารอบนี้น่าจะไม่น่าจะรอดค่ะแม่แม่อะ
จังหวะเนี้ย จังหวะค่ะนี่นี่ นี่ จังหวะนี้เบา
กำลังมันเลยกำลังมันเลยพ่อจ๋าสุดยอดเลยดูค่ะฮึบฮึบฮึบดูฮึบ อุ้ย
โอ้ยแม่ดา
โอ้ย ดูค่ะ
น้องแนว
ทำลายล้าง
โอ้โอ้ นี่
เอาไปทั้งคุณเนี่ยพ่อจ๋า ดูดู
จังหวะนี่คืนนี่
ฮึบ อึบนี
ไปเลยเออเดิน่ไปเลยเออจังหวะเนี้ยจังหวะเนี้ย โอ้บอกว่าจังหวะเนี้ยหนู
เอาอย่าไปทั้งคุณเนี่ยพ่อจ๋าเร็วเร็วเร็วๆกำลังสนุกเลย
อืม